ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ธรรมสันทีปนีในวันนี้จะได้พูดถึงเรื่อง ช้าเสียการนานเสียกิจ พึงรีบทำความดี พึงหักห้ามใจจากบาป เพราะเมื่อทำบุญช้าอยู่ ใจก็จะยินดีในบาป ใจหรือว่าความคิดของคนเราเป็นไปเร็ว เปลี่ยนแปลงง่าย กลับกรอกอยู่เสมอ เดี๋ยวชอบเดี๋ยวชัง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่อารมณ์ที่มากระทบ เพราะฉะนั้นการควบคุมใจจึงเป็นเรื่องยาก แต่ก็สำคัญซึ่งจะต้องทำให้ได้ เพราะถ้าควบคุมใจได้ก็มีแต่ผลดี ไม่มีผลเสีย คนที่ควบคุมใจได้ ก็จะควบคุมสติควบคุมอารมณ์ได้ดี และจะไม่ผิดพลาดพลั้งเผลอ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายภายหลัง ในขณะเดียวกันก็สามารถทำความดีงามต่างๆได้ ส่วนคนที่ควบคุมใจไม่ได้ก็มักจะทำอะไรตามใจชอบ จึงต้องเดือดร้อนอยู่ล่ำไป การทำบุญหรือการทำความดีนะต้องอาศัยใจเป็นหลัก ถ้าใจยินดีที่จะทำจึงทำได้ ถ้าใจไม่ยินดีที่จะทำก็ทำไม่ได้ หรือหากจะจำเป็นจะต้องทำก็ทำเสียไม่ได้ นะแต่คือทำอย่างเสียไม่ได้ การทำบาปหรือทำความชั่วก็เช่นกัน ถ้าใจอยากจะทำก็ทำได้ง่ายนะถ้าใจไม่อยากทำก็รังเกียจที่จะทำ ใจของคน เป็นสำคัญ เรียกว่าใจของคนเป็นเรื่องสำคัญ ต่อการทำบุญทำความดี และการทำบาปทำความชั่วของคน อย่างนี้เป็นต้น นั้นเราเห็นว่าใจเป็นเรื่องที่สำคัญ ความดีเป็นสิ่งที่คนเราพึงทำ เพราะว่าจะเป็นเหตุให้คนเราอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อใดใจของเราอยากจะทำบุญ อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น อยากจะบริจาค อยากจะรักษาศีลหรือว่าอยากจะเจริญภาวนา ก็จงรีบทำเสียในขณะนั้น อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปมาก ขณะเดียวกันก็พึงระวังใจหรือว่าความคิด ที่จะทำบุญนั้นไว้ให้ดี นะระวังอย่าให้บาปเกิดขึ้นมา มันจะเป็นการทำลายความคิดเช่นนั้นได้ บาปที่จะเกิดขึ้นมาในขณะนั้นก็คือความโลภ ความตระหนี่ ความเสียดาย หรือคิดโน่นคิดนี่จนต้องเปลี่ยนความตั้งใจ เพราะโดยปกติเมื่อใจบุญเกิดขึ้น ใจบาปก็มักจะผุดขึ้นมาเป็นมารผจญอยู่เสมอ จึงต้องระวังใจบาปให้ดี ในเมื่อใจบุญเกิดขึ้นกับเรา เมื่อใจอยากจะทำบุญแล้ว หากปล่อยให้เนิ่นช้าไปเนี่ย มัวโอ้เอ้ผัดโน่นผัดนี่อยู่ ใจบุญนั้นก็จะค่อยๆจางไป หรือแปรเปลี่ยนไป ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ทำ คนที่มัวโอ้เอ้ชักช้าในเรื่องการทำความดีนี้ พลาดโอกาสทำบุญมามากต่อมากแล้ว เพราะว่าใจถูกบาปซึ่งเป็นมารเข้ามาขัดขวาง เลยเปลี่ยนใจไม่ได้ทำ ดังนั้นเมื่อคิดว่าจะทำบุญอะไรแล้วก็ต้องรีบทำทันที อย่าชักช้า อย่าผัดวันประกันพรุ่ง รีบทำเสียก่อนใจบาปจะเกิดขึ้นมา คนที่เขาทำบุญทำความดีได้ก็เพราะ นะและบางคนทำได้มาก ทำได้บ่อยด้วย ก็เพราะว่าเขาสามารถที่จะตัดใจ ทำโดยไม่ชักช้า และก็รักษาใจบุญนั้นไว้อย่างมั่นคง ไม่คลอนแคลน คือไม่ปล่อยให้ใจบาปเข้ามาทำลายมาขัดขวางทางบุญของตน มารหรือใจบาป ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราทำได้เหมือนเขา เราก็ทำบุญทำความดีได้เช่นเดียวกัน รีบทำความดีเสียแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ และทำไปเรื่อยๆ ก็จะสั่งสมบุญได้มาก ถ้ามัวชักช้าโอ้เอ้อยู่ วันเวลาก็หมดไป อายุก็ผ่านไป บุญความดีก็ไม่เพิ่มพูนขึ้น ชีวิตจะมีค่าอะไร หากไม่ได้ทำความดีไว้บ้าง เพราะค่าของชีวิตก็คือบุญความดี ที่ตนทำไว้นี่เอง